สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ผ้าใบพัดลุงพัดเอารถตู้ไปแล้วเป็นผ้าใบ รถตู้ไปซื้อกาแฟ
มาค่ะ
ทูป้าแตนนี่นะเหมือนเดิมเห็นแล้วฉันก็รู้แล้วนี่
มาดูนะคะ
นำส่งเสื้อผ้ามาให้นะคะ คุณนนทพรนะคะทุกคน เหลืออีก3ชุดยังไม่ได้ใส่ให้ดูว่าจะไปใส่กระถิน
กระถินก็มา
มาอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูเสื้อให้อ่ะ
กำลังอร่อยข้าวโพดนะ
ข้าวโพดก็อร่อย
จ้ะ
ข้าวโพดข้าวเหนียว
อืม
ไปดูตรงนี้ก่อน แกจะแบบ คือแกส่งเสื้อผ้ามาแล้วมันพอดีป้าตลอดเลยมันแกรู้หุ่นแล้ว
อืม
มีคนสั่งอะไรมาให้นะ
หุ่นแล้วก็สูงอะไรก็แบบเป๊ะเลยนะเราสั่งนะคือขนาด
ชุด เสื้อชั้นในก็ส่งมาให้
แล้ว
คือป้ายังไม่รู้เลยว่าป้าใส่ไซส์อะไร
อืมรู้เลย
แต่ที่ส่งมาให้พอดีเป๊ะเลย
อืม
อ๋อเราก็เลยดูอ๋อไซส์อันนี้เนี่ย
จำที่พี่เขาส่งจำที่ส่งมาให้เอา
จำที่เขาส่งมาให้เอาใส่แล้วพอดี ประมาณนี้แหละ ตลกมากเลย คือแบบว่าเราตัวเราเองไม่รู้เลย คือ FC ก็รู้ว่าป้าเนี่ยไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าแล้วเพราะว่าถ้า
อืม
อันนี้ข้างหน้าหรือข้างหลัง
หน้า
ข้างหน้าเหรอ
น่า
อ่า
อ๋อเขาบอกชุดซ้างกำลังฮิตเหรอชุดซ้างเนี่ย
เออซ้าย
คือว่าอันนี้
โอ
แกเน้นใจของก้ว้างเลยนะ
ทองเลยนะป้า
ใส่คอกว้างอีก
สีทอง จะได้มีหลายๆแบบ
สวยสวยที่สวย
สวยสวย
เนียนๆแบบไม่ต้องไปงานแบบว่า
เรียบเรียบ
เรียบๆหน่อย
ออกมา
อ๋อเดี๋ยวข้าวโพดติดละ
เรียบแต่
นี่
ป้ามาส่งก็ได้
โก้
มาใส่ ข้าวโพดนะแต่ปากนะมาใส่กระดาษทิชชู่ไว้
เป็นกางเกงเหรอป้า
เพนเลอสอันนี้กระโปรงบ่
สีทอง เป็นกระโปรงหรือ
ยังไม่โต
เอาให้ไม่เปิดเหรอ
กางเกงคะ
ยัง
มันก็เป็นกระโปรงแหละมันไม่ใช่กางเกง
อ่าลุ้นลุ้น ลุ้น
นี่ไงภาพอีกรู้แล้วเป็นกระโปรง
อ๋อ
โอ้มีแหกด้วย
อืม
<chuckles>
แหกหลัง
มีแหกด้วย
กระโปรง
บ่
ไม่โชว์
แหวกหลัง
เดี๋ยวภาพไม่ได้เท่าเดิม
อืม
นี่คือเป็นตอง
นู่นมันเสื้อกันหนาว ตอนนี้ใส่กับชุดสีขาวได้เพราะว่ามันหน้าหนาวนะไป ทางเหนือคงจะหนาวแล้วเย็นๆแล้วเพราะค่ำๆมาป้าก็หนาวแล้ว
ใช่ อืม โอ
โอ้มีขนด้วย
้
คนไม่อุ่น
คนมิ้งคนมิ้ง
โอ้
โอ้อุ่นเลยนี่
โอ้สวยสวยสวย
นี่ เสื้อคลุมว่าอุ่นเลยนะเนี่ย
อืมใช่นะ
มันหนา โอ้ตัวนี้หนาเลยใส่หน้าหนาวได้เลยเนี่ย
ไปทำบุญภาคเหนือ
นี่ใส่ไปทำบุญใส่คลุมกับเสื้อสีขาวได้ใส่
แกคงรู้ว่าป้าชอบสีงี้เห็นใส่ตลอด
ชอบโทนสีอย่างนี้
สีชมพู
เสื้อกันหนาวทุกคนเสื้อกันหนาว
อืม
โอ้สามตัวตัวนี้ก็มีขนนุ่มอีก อ๋อตัวนี้แบบถ้าส่งสีดำใส่แล้วมันจะหรูๆหน่อยฮะ
สวยสวยทุกตัวเนาะ
ทำไมเขาส่งให้แต่ป้าไม่ส่งให้ลุงบ้างอะ
ของลุงมันมีคนส่งเยอะลุง
หรือป้าจะแบ่งลุง
ของลุงรองเท้า
สวย
สักตัวไหมล่ะเนี่ยเอาสี
ลุงก็เยอะมากรองเท้าอ่ะ
เอาให้ลุงตัวหนึ่งสีดำนี่
สีดำนี่สวยมากเลย
ได้ส่งของผู้หญิง
เพราะเวลา FC ส่งเสื้อกันหนาวให้ลุงก็ไม่ค่อยใส่
โอ
ดำดำออ้ก อันนี้
สีดำ
นี่สวย
ทองทองปักมันทองทองลายลาย
สวยเนาะ สวยเนาะ
แบบเดียวกันดำขาว
สีขาวน่ะสวย
อืม
สวยทุกสี
นุ่มอีก
อืม
ขอบคุณคุณนนทพรนะคะขอบคุณมากค่ะ
คุณนนทพรนะ
อืมคุณนนทพร
อ้าว
เซตเก่ายังเหลืออีก3 ตัวยังไม่ใส่
ต่อไปก็ ของลุงฮะ
เซตนี้เดี๋ยวก็เอาไปด้วยเดี๋ยวเอาไปด้วยเพราะว่ามันหน้าหนาวด้วย มัน คนอื่นอาจจะไม่หนาวเท่าไหร่แต่ป้าเนี่ยถ้า6 โมงเย็นเนี่ยป้าเอาอาการออก
อืม
เดี๋ยว นี่ค่ะ
ทำบุญ
โอเคนะคะ
ของป้าก็เหมือนของลุง ของลุงบางทีก็เป็นของป้าเลย
ลืมอันไปทำความสะอาดให้ไอชิลืมถือถุงนั้นมาให้
ถุงมันไหนก็ส่งมาให้
ถูกเนี่ย
กระถุงเสื้อผ้านั่นแหละ
บ่
ถุงเสื้อผ้าคือกันต้นอ้อแกะแล้ว
อ้าวก็ใส่ผิดถุงหรือเปล่า
ถุงเสื้อผ้าป้า
มันจะเกินมันไม่มีที่เก็บ
ลุงก็ได้
อุ้ย นำพริกถ้วยเก่า
โอ้้สีเทา
งั้นสั่งน้ำพริกมาจากไหนเนี่ย
น้ำคือเห็ดตาหักแท้
อ๋อ
ว่ามันก็บ้านกับปุกละค่ำบอก
กระปุกน่ารัก
มาตักค่ำเดียวกับสิมันเบิร์ดซะและบ่เนี่ย
<laughs> กระปุกน่ารักจังเลย
น้ำพริก
ฮะ
เหมือน
ไอ้น้ำพริกอะไรเนี่ย
เหมือนของสำรวย
ต่อมื้อไง
ต่อ
มัน
กินได้
มือ
จะต่อมือไหมเนี่ยถ้าป้า
หนึ่งกระปุก
ตักกินในซองช้อนเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
อ่าแมน
น้ำพริกสี่กล่องเลยนะ
โอ้ยสายตาก็มองไม่เห็นไม่ได้ใส่แว่น
อ่า
ตักน้ำพริกอะไรเนี่ยน้ำพริก จะแกะด้วย
แกะเบิ้งแกะเบิ้ง
ปั้นนั่นแหนมแหนมแหนมใบมะยมนะ
เออ
เออแมน
แหนมใบมะยมนะ
เหมือนแหนมเลย
น้ำพริกน้ำย้อย
น้ำพริกน้ำย้อย
อ๋อของจังหวัดแพร่
น้ำพริกน้ำย้อย
ไม่ใช่ของยายย้อย
เหรอ
ที่ดังที่สุด
ไม่ใช่ของยาย
ไม่ใช่
เลยจะอยู่ที่จังหวัดแพร่
ของ
เหรอมันเป็นรสชาติยังไงเนี่ย
ฮะ
อืม
มันจะกลมกล่อมอร่อยหวานเผ็ด
น้ำพริกย้อย
เปรี้ยว ครบทุกรสชาติ
อ้าวเหรอ
ฮะ
อ้าวเสือรู้แล้ว
มันเหมือนกลิ่นกระเทียม
ของแพร่จะดังมาก
มันเหมือนมีกลิ่นกระเทียม ทำศาลาอยู่ไปดูศาลาไหม ไปดูศาลาไหมทุกคน
นะคะกินข้าวอิ่มแล้วนะคะ
อ๋อหน้าพญาเชียงใหม่ยังไม่หนาว คุณลีอาจจะไม่หนาวแต่ป้าหนาวเนี่ยดูท่าแล้วน่ะ ไปจ้าไปจ้า เดี๋ยวเราไปดูศาลากันเนาะ เดี๋ยวไลฟ์สดไปดูศาลากันดีกว่า เดี๋ยวกินน้ำให้หมดก่อน
แต่ว่าคอยทำไม่ได้ย่านหรอกเพราะว่าเขาไม่ได้
กินข้าวนะคะกับข้าวก็อร่อยอร่อยนะคะนี่ ตำขนมจีนนะคะ ทอดปลาส้มหมดเกลี้ยงไปแล้วนะคะส่วนส้มตำ
เห็นไหมมาเมื่อกี้ยังบอก คือเรารู้นะว่ามีอะไร
แม่ทิน
นะคะก็
อยู่ตรงนั้นแต่เราไม่ได้ไป
กินทีหลังได้กินหลายกว่า
เกลี้ยงเลยนะคะอุ้ยอร่อยมากเลยนะคะ
อยู่ตรงนั้น คือมันเป็นอะไรไม่พูดถึงว่าเขาอยู่ตรงนั้น
เล็มแบบไม่ให้เหลือ
อืม
นะคะ เพราะว่ามันอร่อยเนาะ
อยู่ตรงนั้นเลย
แล้วก็จะมีนึ่งถั่วนะคะนี่มีนึ่งถั่ว
ผู้หญิงผู้ชาย เขาบอกใส่จูงกระเบน
นึ่ง
ผู้หญิง
นี่
ผู้หญิง
นึ่งผักกูดนี่แม่ทิน
ผู้หญิงอะไร นั่งผู้ชายยืน
นี่
แล้วพี่แอนก็
ตำ
ตอนที่เราไปถางหญ้ากันหลังบ้าน
เขาเรียกว่าตำซั่วเนาะ ตำขนมจีนอร่อยนะ
ตอนมีไอ้เปรี้ยวอะไรแอดมินอยู่ตรงนั้นที่ไปถางหญ้ากัน
อร่อยมากเลย
แล้วเราก็ไลฟ์สด
หมดแล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนกินอิ่มหมดแล้วนะคะ
อืม
ส่วนมีบุญก็หลับสบายสบายขอให้ได้นอนใกล้ๆแม่
เออ เออ
เหมือนเราเดินเข้าห้องน้ำเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออมีใครมองเราอยู่นะเราก็
มีบุญ
ทำเป็นเฉย
อ้าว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 
ไม่ได้
ไม่เจอ
ส้มตำอร่อยมาก
กินทีหลังได้กินเยอะ
ไม่มีเหลือ
อืม
อยู่หรือเปล่า สู้เด้อ
เอออยู่ตัดคลิปอยู่
ขนมเทียนก็มีเด้อในซึ้งน่ะ
มันอร่อยอ่ะฮะ
ไม่ดา ขนมเทียนน่ะคอยให้ย่าชินึ่งอยู่น่ะ
โอ้ยไปเอาขนมเทียนมากิน
ไปกินไหม
ไปเอาขนมเทียนมากิน
เอาทุกคนอิ่มแล้วใช่ไหมส้มตำอ่ะ
เออ
จ้าอิ่มแล้วขอบคุณแม่ครัวมาก
แคบหมูอยู่นี่นะ
อ้าวทำไมบอกช้าจังเลย
อ้าวโอ้โห
โอ้ยลืม
ส้มตำหมดแล้วเดี๋ยว
แม่เจ้ยแคบหมูอยู่นี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเย็นก็กินได้
ไปกินตอนเย็น
เดี๋ยวมื้อใหม่ก็กินได้
แคบหมูอยู่นี่นะคะ
นี่แคบหมูมาทีหลังนะคะ แซ่บหลายแซ่บหลายถ้าไม่เกรงใจน่ะหมดไปแล้วน่ะขนมจีนน่ะ
ว่าป้าเรากินไปเราไล่ไปนะ
ตำ เออนั่นแหละตำซั่วน่ะนะก็เลยเกรงใจน่ะนะก็เลยบ่ได้เขมือบเมิด
ขนมจีนมีเยอะนะ ไม่ต้องเกรงใจนั่นน่ะ เยอะเลยขนมจีน
ตำถูกใจสวเพราะมันไม่เผ็ด
ถ้าไม่รีบกินนะมันจะขึ้นรา
แต่ว่ามันอร่อยนะมัน
ย่าสิเพชร
มันนัว
พอดีนัวนัวอร่อย ไปเราไปกินขนมเทียนกัน
อันนี้ของใครเนี่ยยืม
นี่นะคะ ขนมเทียนนะคะ แล้วก็นึ่งมะละกอนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ